สวัสดี ใครมีปัญหาปากแตก ปากแห้ง ปากเป็นขุย ปากลอก ปากดำ งี้ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้าง ยกมือขึ้น หนึ่งในนั้นคือพี่ชีสเค้กเลยค่ะ เพราะว่าพี่เค้กเนี่ยเวลาที่ทาลิปสติกเนี่ยจะชอบทาคอนซีลเลอร์ก่อนนะ แล้วมันก็ไอตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ปากเราเนี่ยดูแห้งเกินไป เดี๋ยวนี้ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนแล้วไม่ค่อยทาคอนซีลเลอร์เท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น แต่ก็เห็นทาตลอดอะไรอย่างนี้ พี่เค้กก็เลยแบบว่ามีตัวนี้เลยที่ไปจุ๊บจากเพื่อนๆมานะคะ ไม่ว่าจะทั้งเห็นออฟฟี่ใช้ อาร์มใช้ แล้วก็แมลงเมี่ยงใช้ ตัวนี้เราก็คิดว่าเออมันจะเจ๋งจริงไหมในขณะที่ฉันเป็นคนปากแตกแห้ง เรียกว่าแห้งระยะสุดท้าย ซึ่งแบบขั้นโคม่าป่วยระยะสุดท้ายเลย มันจะใช้แล้วปากจะชุ่มชื้นไหม เพราะหนึ่งพี่เค้กเป็นคนที่ไม่ค่อยทานน้ำ ทานน้ำน้อย ซึ่งแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ อย่าเอาเยี่ยงอย่าง จริงๆคนเราต้องทานน้ำเยอะๆนะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการน้ำจริงๆแล้ววันละแปดถึงสิบถึงสิบและสิบสองลิตรมั้งประมาณนี้นะ แต่พี่เค้กวันหนึ่งทานไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยส่งผลให้ผิวพรรณเนี่ยแห้ง ปากแห้งอะไรเงี้ย ก็ต้องหาตัวบำรุง ครีมบำรุงผิว หรือว่าปากก็ต้องหาเป็นลิปมันที่แบบทาปากแล้วแบบต้องชุ่มชื้นให้ฉันถึงขั้น the most modern นะ เก่งภาษาอังกฤษอีกแปลว่าอะไรไม่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวโดนเขาได้เนี่ย ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบ มีทั้งวิตามิน อี วิตามิน ซี นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของพวกว่านหางจระเข้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเออเนี่ยจากที่พี่เค้กอ่านนะ มันจะมีพวกไฮยาลูโรนิก ไฮยาลูโรนิกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับให้กับปากเรา ซึ่งปากเราควรได้รับสารนั้นนะคะ ควรได้รับทั้งวิตามิน อี วิตามิน ซี แล้วก็ว่านหางจระเข้ แล้วพี่เค้กก็จะมาทาลิปให้ดูด้วยนะคะ เพราะหลายๆคนก็น่าจะอยากอยากรู้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอยากทาให้ดูนะคะ ว่าวิธีการทาลิปเนี่ยมัน ทาลิปมันก่อนที่จะทาลิปสติกจริงๆ เป็นยังไงในสไตล์พี่ชีสเค้ก พี่ชีสเค้กก็จะทางนี้ เอาออกมานิดนึง คือ cotton bud นี้ได้ผ่านการใช้มาเยอะแล้ว <laughs> จริงๆไม่โอเค แล้วก็จะทา บางคนชอบแบบมันๆ gloss ๆแบบวาวๆก็ก็ได้นะ ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะคิดว่าเราทานไก่มาหรือเปล่า เราอย่าไปสน นี่ เวลาที่เราทาจริงๆแต่งหน้าจะหนักหรือแต่งจะไม่แต่งหน้าเนี่ยก็ทาได้ตัวเนี้ย เพราะมันหนึ่งมันบำรุงแล้วมันไม่มีสี มันไม่ไปทำให้ลิปสติกเราสีเพี้ยนนะคะ แล้วก็เวลาทาเสร็จปุ๊บ พี่เค้กก็จะใช้ทาที่ทาทุกวันที่ทาจริงๆนะ ก็จะ ใช้ tint ทาตามด้านใน แบบเบาๆ สาบานเถอะวันนี้เบาๆ พูดเลย นี่ คือแบบค่อนข้างหลีกเลี่ยงการใช้พวกคอนซีลเลอร์ ด้วยนะ แล้วก็ทาน้ำให้มันเยอะๆด้วย จะได้ ปากไม่ แห้งเหือด แล้วก็สุดท้ายเลย ทา gloss อันนี้ อุ้ยคุณพระ ทับอีกทีหนึ่ง แบตจะหมดแล้วอ่ะ นี่ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เรียบร้อยสามารถออกจากบ้านได้ แต่บางคน ก็อาจจะทาเป็นตัวนี้ ต้องใช้อันนี้ช่วยแล้วล่ะ ก่อนที่แบตจะหมดนะต้องรีบ นี่นะคะ ดูเยอะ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 ละเรื่องดูเยอะ ไหนมึงบอกจะทาเบาๆสีค่อนข้าง สีลิปนูดอะค่อนข้างเพี้ยนละ อืม ฟิลนี้ แค่นี้ก็ออกไปข้างนอกบ้านได้แล้วแบบเก๋ๆนะ แล้วก็ทากลอสทับอีกเป็นเรื่องปกติ ก็คือกลอสไหลกลอสมากเพราะอะไร เพราะพี่เคเป็นคนปากแห้งหนัก นี่ แค่นี้ก็ไปทำงานได้แล้วสวยๆ เก๋ๆ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้บางคนมองข้ามแบบปากแห้งอะไรเงี้ย บางทีนะ คนที่เขามองเราเรื่องบุคลิกภาพเขามองตั้งแต่หัวจนเท้านะ ปากอย่าแห้ง อย่าแตก มันพี่เค้ก มันดูไม่ดี <laughs> ใช้ตัวนี้แล้วคาดว่าน่าจะหายแล้วแหละ ไม่เป็นแล้วแหละ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย